ขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน หมอพังไทยเรือพังลาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกผู้ทุกคน
สวัสดีปะลุง
มื่อนี้กับพ่อพ่อกับซองน้องมิตรคือเก่าพี่น้อง ยามเช้าๆ
สวัสดีปะลุงเหมือนกันลงมามุงหลังคาคอกไก่ปะลุง
แม่น มุงหลังคาคอกไก่น้องมิตรเพิ่นทา
สวัสดีพี่น้อง
บรรทาป้อนนั้น หลัง คอกไก่อยู่ <coughs> มาตาเป็นผู้ขึ้นหลังคา น้ำเช้าๆมันเนี่ยกับบรรยากาศก็เป็นสีเย็นๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ยังลมหนาวอยู่ป้าด่างยังออกวะนี่ เฮ็ดออกบ่
ป้าจะท้องฟ้าครับคือด่างให้
แม่นท้องผ้าด่างต้องใส่เฮ็ดออก <coughs>
น้อยมัน น้อยมัน
เอาไปสิมุงคอไก่แต่เช้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องเมดกะ จักสิแล้วบ่แล้วน้องเมดก็สิได้ไปโรงเรียน
ใครแต่บ่แดด
บ่แดดทางหนาวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยังครึมๆลมอยู่เลย
สวยมากไปโรงเรียนเลย
แม่น
สบายดีป่ะลูก
มาตามมา
ก็มาแต่ซื้อของกินไม่รู้ไง
อืม
ซื้อของกินให้น้องๆแต่เช้า
ต่อข้อไก่ แม่นใบมะขามอ่อน ใบมะขามอ่อนใส่ต้มเขียด ใส่ต้มอึ่ง ช่วงนี้ตะวัน บ่ได้ไปเยื่องเขียดกับมันหนาวพี่น้องเอ้ยยามกลางคืน ไปเยื่องก็บ่ได้ ลงเฮือนก็จะสิบ่อยากได้หนาวแฮง เพราะว่า ฝนตก พลอยๆพัดลมมานำเห็นไหม ก็เลยเป็น
บ่บ่แดดพัดลมบ่ลง
กลายเป็นหนาว
หนาว
แม่น มันได้อัดพัดลมมาไหนผู้ใบไผ่ปิ้วบับบับ หากแค่แน่มันนี่ลมบ่แห้งบ่ได้มะม่วงเฮาคือสิบ่หล่นไปหน่อย เมื่อวานนี่มะม่วงแม่ต้าโฮมกันได้อยู่ครึ่งกระสอบ
อ้าวพี่น้องบ้านในไกลสิได้มาอยู่พี่บ้าน
แม่
แม่ย้ายย้ายแต่เฮือนลงมาปะลุง
แม่
ย้ายแต่เฮือนลงมาอยู่ ทางทงหน้าปะลุง
แม่นข้างตรงหน้าอยู่สวนเนี่ยอะ อันหญ้าโป่งใหม่แน่นี่ไก่นี่มากขนาดได้นี่นะ มาตัดแล้วมันกระป่งกันมากเลย ไก่นี่มากขนาดได้นี่ตอดขึ้นตอดขึ้นแล้วนั่น <coughs> ตื่นเช้ามาเย็นพี่น้องจักสิไปหากินหยังเฮากะ มันมาหูจักว่าสิไปหากินหยังอยู่ตอนเพล แต่ตอนเช้าให้บ่าวต้าไปซื้อไข่แล้ว มาทอด
ดึง อันนี้เขาเขาจะพูดกัน
ไปซื้อไข่กับไข่ได้บ่หลาย แต่ไข่เจ็ดฟอง
อ้าว
แล้วก็ซื้อปิ้งและ
อืมมันบ่มีบ่ หาก็ได้ห้องหนึ่งพี่น้องเอ้ย
คนแรกรอบสวย
แม่น รอบสวยไปแล้วก้าวอ่ะไอ้มิดสิได้เมื่อโรงเรียนก่อน วันจันทร์เพิ่นก็สิได้เข้ารบทุ่งไหนแต่เช้าน่ะเนาะ บ่ตาไปผู้เห็นสังกะสีอยู่ลุ่ม ท้องผ้าเฮาน่ะลายพี่น้องเอ้ยสงสัยเฮ็ด สงสัยลายเฮ็ดออกแล้ว เฮ็ดปวกออกคือว่าอะไรเงี้ยเขาจะเว้า แต่ว่าแม่ทะแม่ต้าน่ะบ่ได้ดอกพี่น้องไปหาหน่อไม้จนว่าสิชุดหวยห้อยก็ยังบ่เห็นพอดอก จักกระเจ้าไปเก็บอยู่ไสละ มันอาจารย์น่ะเด้ ฮะ เฮ็ดปวก ใกล้สิแล้วห้องที่สองแล้ว ใส่กัน คนละไม้ละมือพี่น้อง เอาไก่เขาก็มีอยู่สามห่อ
ตัดสังกะสีใส่หลังดำนา
<laughs>
สถานการณ์มันก็ออกมาแบบนี้ เนาะเขาถ่าย
เฮ้ยย่านวัดผ้าเรือมันดอก
ปีนี้บาวต้าจะหาแก๊สลุง เวลาดำหน้าเลยใส่มาแก๊สใส่หลัง
แม่บ่ยันนะบ่
จังบ่ฮอด ลุกกันนะ
ยังบ่ทันแล้วปะลุงยังวางหนึ่ง
ยังห้องหนึ่งยังข้างหนึ่ง
ยังอีกห้องหนึ่งทางนี้ปะลุงทางนี้แล้วไปแล้วแต่ว่าน้องมิตรยังสิไปโรงเรียนอยู่ปะลุง แล้วสิป้าให้แม่ถ่ายคลิปให้เด้อปะลุงเด้อ
แม่นเพราะว่ามันทันแล้วเนาะเฮาก็จบคลิปก็บ่ได้
น้องมิตรไปโรงเรียนก่อนปะลุง แม่นยังบ่ทันแล้ว
น้องเมย์จะไปโรงเรียนก่อนเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะ
แม่นมันเป็นวันจันทร์ไปเรียนปะลุง
เรียนเขาโรงเรียนแต่เช้า น้องเมย์เพิ่นรีบเลย แล่นแล้วพี่น้องเอ้ย เอายามบ่ทันโรงเรียนตอนเช้า ให้บ่ตากับพ่อตาขึ้น ต่อยาวให้มันแล้ว ในมุ้งขังที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย ขังนี้แล้วแล้วมุ้งขังนี้แล้วพอดีน้องมิดเมื่อไปโรงเรียน มุ้งขังที่สองพ่อตากับพ่อตายาวต่อพี่น้อง อ่ะมันแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวเช้าว่าสั่นเพิ่นว่า อ๋อมันแล้วเลยเพิ่นว่ายังอีก ถ้าก็ได้ไปละห้องหนึ่งยังสองห้อง ถ้าเบิ่งถ้าส้มไปนำกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นหมดก็ขอขอบคุณเนาะ พ่อใหญ่พ่อพ่อแม่หลายๆเนาะที่ อัน ช่วยเหลือครอบครัวลูกมาตลอดเนาะที่ซื้อหลังคอกไก่ให้ลูกเนาะ อันใดก็ขอ ขอมกขอบใจพ่อแม่หลายๆเด้อขอให้พ่อแม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน อายุมั่นขวัญยืนอยู่นำลูกนำหลานไปนานๆ ก็ใกล้สิแล้วแล้วคอกไก่เฮาก็ดี ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ ที่คอยให้กำลังใจครอบครัวของแม่ตาแล้วก็ลูกๆมาตลอด ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคู่ทุกคนนั่นแหละ ได้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคู่ทุกคน ฝากดูฝากชมให้น้อง สอบคอยเป็นกำลังใจให้ ครอบครัวแม่ตานะเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วยเชียร์ช่วยดันพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าชมไปนำกันพี่น้อง จนกว่าสิแล้ว พี่น้องก็ใกล้สิแล้วแล้ว ยังอีกข้างละแผ่นกันแล้วเลยบาดนี้กำลังเกียนสวนใหม่ แล้วเราก็สิได้มากินข้าวเช้าบาดนี้พี่น้องเอ้ย มองตอนเช้าให้มันแล้วเลย เป็นตากล้องให้อามีดเพิ่นเพราะว่าอามีดเพิ่นไปโรงเรียนแล้ว เพิ่นฝากโทรศัพท์ไว้ให้แม่ตาถ่ายคลิปให้เพิ่น ให้ปะลุงดูปะลุงส้มหั่นแหละแล้วได้กะ ซอยเสียซอยดันให้เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นกะ ขอโทษละลายเนาะเพิ่นก็บ่มีเวลาสิถ่ายคลิปไปโรงเรียน เนื่องจากว่า พาไปเขาโรงเรียนแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็สละเวลาถ่ายให้ปะลุงดูปะลุงส้มต่อไปเนาะ เมื่อใดเพิ่นบ่ได้เพิ่นยากเพิ่นบ่ได้ถ่ายเพิ่นก็ให้แม่ตาถ่ายให้ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกผู้ทุกคนนั่นได้ก็ ขอฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเข้าใจแล้วก็เข้ามารับดูรับชมช่องน้องมิตรนะเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งถ้าชมไปนำกันพี่น้องใกล้สิแล้วแล้ว อีกอีกสองแผ่นก็แล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย พอไก่เฮากระทาแต่อันแอมบาด ทาแนวแอมแล้วก็เอาไก่มาอยู่เลยพี่น้องเอ้ย นี่กาแฟสุดท้ายท้ายสุดเลยพี่น้อง สามเล็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พอตาเพิ่นลงแล้วยังเหลือแต่พอตา พอแผ่นสุดท้ายแล้ว สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยคอกไก่เฮากับเด็กเนาะ ก็ใหญ่เติบเนาะพี่น้อง หลังคาเฮาก็ ไล่ประมูลแล้วเศร้าหกแผ่นพี่น้องเอ้ย สังกะสีสหกแผ่น ไอ้ทั้งขาตะปูกับอ่าสังกะสีพอดีเบิด สามพันบาทพี่น้องเอ้ย ก็ใหญ่เติบเนาะโอเคแหละคอกไก่เฮาก็เพื่อสิได้อัน เฮาก็สิเลี้ยงให้มันได้หลายโตหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วพี่น้องมาเนี่ยก็สมมาพาควรแล้วแม่ตาก็สิได้ขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาดูหับชมช่องของน้องมิตรแน่เด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีสุขสุขคนคลิปหน้าพบกันใหม่บาย